ฮะ
เห็นเลยเนาะ
โอ้สกิลตุนตีจัดเลย
順天と
กูซื้อหยังวะ
ฮะบ่ได้
それぞれが無限を衝突させることで生成され、仮想の質量を押し出す。
อะไรพูดอะไร
เอาเชี่ยบ่โดน
โอ้สกิลอันตีแม่งซักกูก็ได้วะห่วยจัดเลย
เอา
กูก็ได้ยินเสียง
โตหมาจัด
อะไรอะไรเฮ้ยทำอะไร
กูจะปรับโต
ครับ ครับ
กูจะปรับโต
อืมเล่นตัว
กูจะปรับโต
เล่นตัวยังอยู่ กูเล่นเบิดน่ะ เออ ตัวนี้บ่เคยมีใครเล่นเลยว่ะทำไมกัน
เฮ้ย เอาเชี่ยชิบหายนะมันเดียวละ
勝負はこれから。
เอาบอกไปเลยยาวกู เอาเฮ้ยทายยังกูคือเป็นแบบนี้มึงดูดิ
ขี่รถหนีว่ะ โอ้มีพวกกากอยู่
กูว่ากูโดน โดนสกิลมันอีกแล้ว กินข้อนี่กูเห็นเป็นเศร้ากูลอยรอบ แม่งท่าน่ะท่านั่งโคตรเทีย
เฮ้ย มึงเอามึงเลือกหน่อยดิ
เกียร์ที่จ๋า กูโดนอ่ะกูว่ากูตายแน่ๆ
มึงอย่าโดน เหี้ยเลย